สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวง่ายๆอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูปีกไก่ผัดโหระพาค่ะ เป็นเมนูอร่อยๆเมนูเบิ้ลข้าว เมนูข้าวหมดหม้ออีกเช่นเดิมค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ ใครทำก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ รสชาติจัดจ้านนะคะ แซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะทานเมนูนี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและขั้นตอนการทำปีกไก่ผัดโหระพาแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เครื่องปรุงเราใช้วันนี้ก็ใช้ในส่วนของปีกไก่นะคะ เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ตามชอบเลยนะคะทุกคน ใครจะใช้กี่ปีกก็ได้ค่ะ พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ พี่ตุ๊กก็จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราจะเน้นเผ็ดนิดนึงนะคะ ใบโหระพาค่ะ เด็ดไว้เรียบร้อยค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ พี่ตุ๊กชอบใส่ใบโหระพาเยอะๆนะคะ เราก็จะใช้จำนวนเยอะนิดนึงค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยก็หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พี่ตุ๊กใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานิดๆนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครชอบหวานก็เพิ่มได้ค่ะ ผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ นัวตามชอบค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เครื่องปรุงพร้อมแล้ว ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกพี่ตุ๊กก็จะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็จะนำน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็กะเอานะคะ พอผัดให้ได้ที่ค่ะ เราก็จะรอน้ำมันร้อนนะคะ พี่ตุ๊กก็จะกระจายน้ำมันให้ทั่วก่อนค่ะ เพราะว่า เวลาเรา ผัด ปีกไก่มาผัดกับพริกแกงหรือผัดพริกแกงจะได้ไม่ติดกระทะมากนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะนำในส่วนพริกแกงมาผัดก่อนค่ะ พี่ตุ๊กก็จะผัดพริกแกง เขาให้หอมนะคะ ทุกคนก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ พริกแกงพี่ตุ๊กก็เริ่มจะหอมได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูที่สีของพริกแกงเอานะคะ เราก็จะผัดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าพริกแกงของพี่ตุ๊กยังจับตัวเป็นก้อนอยู่เลยค่ะ พี่ตุ๊กจะให้พริกแกงเขาละลายทั่วถึงนะคะ หรือว่าสุกทั่วถึงก่อนค่ะ เอาละค่ะทุกคน พริกแกงของพี่ตุ๊กก็เหลืองหอมได้ที่แล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะนำในส่วนของปีกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะผัดพริกปีกไก่นะคะ กับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ หลังจากพี่ตุ๊กจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ปีกไก่เขาสุกง่ายเพราะปีกไก่เขาจะมีความหนาค่ะ ถ้าเราผัดอย่างเดียวเขาก็จะสุกยากนะคะเราก็ต้องใช้น้ำเติมเข้าไปค่ะให้เขาสุกได้ง่ายนะคะเราก็จะปิดฝา ไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เราจะกลับไก่นะคะทุกคนก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพื่อที่ให้ไก่เขาสุกทั่วถึงนะคะ เอาละค่ะเราก็จะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะรอจนกว่าไก่เขาจะสุกดีค่ะ ปีกไก่ของพี่ตุ๊กก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน อันนี้พี่ตุ๊กเติมน้ำสองรอบนะคะ ปิดเปิดปิดเปิดหลายรอบอยู่ค่ะเพื่อนๆเพื่อจะให้ไก่เขาสุก นี่ค่ะไก่ก็เริ่มสุกดีแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยผงชูรสหรือผงปรุงรสของเราค่ะ ผงอร่อยนะคะแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พี่ตุ๊กจะนำใบมะกรูดฉีกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราชิมรสชาตินะคะพอรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะ ใส่ใบโหระพาลงไปในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะผัดให้เข้าเครื่องกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ผัดให้โหระพาเขาสุกนะคะ ก็จะมีความหอมเข้ากับพริกแกงของเราพริกแกงเผ็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะผัดอีกรอบหนึ่งค่ะ ปีกไก่ผัดพริกแกงของพี่ตุ๊กก็ เสร็จเรียบร้อยปีกไก่ผัดโหระพาแบบง่ายๆปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานกันเลยค่ะ อันนี้พี่ตุ๊กจะผัดแบบแห้งๆนะคะทุกคน พี่ตุ๊กก็จะไม่เพิ่มน้ำอีกค่ะ ใครที่ชอบน้ำออกน้ำนิดนึงเราก็จะเติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะ แล้วพี่ตุ๊กก็ ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ปีกไก่ของพี่ตุ๊กค่ะ ปีกไก่ผัดพริกแกงหรือว่าปีกไก่ผัดโหระพาแบบง่ายๆค่ะทุกคน เมนูนี้น่าทานมากๆค่ะ เมนูอร่อยๆค่ะทุกคน สีสันน่ากินมากค่ะ เมนูปีกไก่ผัดโหระพาค่ะ กับข้าวบ้านๆอร่อยๆค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมากค่ะ มาค่ะ มาชิมค่ะทุกคน ชิมความนุ่มของปีกไก่ผัดโหระพาของเรานะคะ อร่อยมากๆค่ะ เนื้อนุ่มๆนะคะ หอมพริกแกง หอมใบโหระพาที่เข้ากันเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะเอาน้ำ ซอสหรือน้ำผัดนะคะ คลุกข้าวขยำข้าวนี่แซ่บเลยค่ะ เมนูเบิ้ลข้าวค่ะ ใครที่ชอบเมนูแบบแกงเผ็ดหรือผัดเผ็ดนะคะ เมนูนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่มีเมนูทำทานเย็นนี้ก็อย่าลืมเมนูนี้ทำทานนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูในครัวของเราค่ะทุกคน อร่อยจนวางช้อนไม่ลงเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและเมนูหน้านะคะ ว่าพี่ตุ๊กจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้ชมอีกค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ